ชาวนาล่าสุดวิธีขึ้นทะเบียนเกษตรกร 2568 รับเงินช่วยเหลือชาวนาเงินไร่ละ 1,000 บาท หมดเขต 30 เมษายน 2568 นี้ สำหรับชาวนาครับในกลุ่มของชาวนาที่ต้องการจะรับเงินไร่ละ 1,000 บาทครับล่าสุดตอนนี้มีการเปิดให้คุณขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปี 2568 แล้วนะครับนั้นเนี่ยตรงนี้ใครที่ต้องการจะรับเงินตรงนี้นะครับไร่ละ 1,000 บาทนะ ก็หมดเขต 30 เมษายนนะครับในการขึ้นทะเบียนนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวดูกันในคลิปนี้ว่าจะทำได้อย่างไรครับสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกร 2568 ครับ ก็สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย ขึ้นทะเบียนเกษตรตอนนี้นะครับ ก็หมดเขตนะครับ 30 เมษายน 2568 เงินช่วยเหลือชาวนาเงินไร่ละ 1,000 บาท สูงสุด 10 ไร่นะสูงสุด 10 ไร่ก็หมายความว่า 1,000 บาทคูณ 10 ก็เท่ากับ 10,000 บาท นะโอเคเป็นการเยียวยาผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 สำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับปี 2568 ล่าสุดครับที่รัฐบาลโดยคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาตินะครับนบข.ได้อนุมัติจ่ายเงินชดเชยโดยตรงให้กับเกษตรกรในอัตรา ไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน เขาใช้คำว่าต่อครัวเรือนนะครับครัวเรือนก็หมายความว่าต่อครอบครัวหนึ่ง นะต่อบ้านหนึ่ง ก็คือ 1,000 คูณไม่เกิน 10 ไร่ก็คือ 10 เท่ากับ 10,000 บาท นะ โดยวงเงินก็ประมาณครับเบื้องต้น 2,867.23 ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวเปลือกที่ตกต่ำและเงินทุนหมุนเวียนในการเพาะปลูกครั้งต่อไป ครับตรงนี้เนี่ยรัฐก็ต้องการเข้ามาช่วยเหลือ นะมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรัง นะครับสำคัญตรงนี้นะปลูกข้าวนาปรังนะเท่านั้นที่จะได้ครับ โอเค มาตรการนี้เนี่ยถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง เป็นครั้งแรก โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้เกษตรกรที่สภาพคล่องทางการเงิน สามารถนำไปปรับปรุงการผลิตในการครั้งต่อไปในปีต่อไป รวมถึงช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาข้าวที่ไม่แน่นอน นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรพิจารณาปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตไปสู่พืชเศรษฐกิจอื่นที่เหมาะสมหรือพัฒนาการปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตสูงและตรงความต้องการของตลาด ใครมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาละ 1,000 บาทตรงนี้บ้างนาปัง 2568 บ้างครับ ก็เงื่อนไขสำคัญครับในการรับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยก็คือเกษตรกรเนี่ย จะต้อง เป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียน ผู้ปลูกข้าวนาปังปี 2568 กับกรมส่งเสริมการเกษตรให้แล้วเสร็จนะภายใน 30 เมษายน 2568 นี้ นะก็ต้องไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยเดี๋ยววิธีขึ้นทะเบียนเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับ โดยวิธีขึ้นทะเบียนเกษตรกร 2568 รับเงินช่วยเหลือ ชาวนาเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับสำหรับเกษตรกรรายใหม่เนี่ยหรือผู้ที่ยังไม่ ก็คือที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับสามารถดำเนินการได้ผ่าน 2 ช่องทางนะ ก็คือติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกพร้อมเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียน ออนไลน์แล้วก็อีกอันนึงคือขึ้นทะเบียนออนไลน์นะแบบ e-form บนเว็บไซต์ กรมการส่งเสริม การเกษตรนะ ตรงนี้ ก็คือ1ก็คือติดต่ออำเภอนะ2คือขึ้นทะเบียนออนไลน์ นะครับ โอเค โดยขั้นตอนที่คุณจะทำขึ้นทะเบียนก็คือ เข้าระบบ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดแถบสีเหลืองขึ้นทะเบียนระบบจะนำท่านเข้าสู่หน้าลงทะเบียนเกษตรกรนะกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ส่วนตัวให้ครบถ้วนอ่านข้อกำหนดและข้อปฏิบัติอย่างละเอียดจากนั้นก็กดยืนยันกดลงทะเบียนได้เลย นะครับตรงนี้ ซึ่งเข้าระบบก็คือการเข้าระบบจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณต้องเข้าที่เว็บไซต์ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่เว็บไซต์เอาไว้ให้นะ เว็บนี้ โอเค นี่ก็คือตรงนี้เลย ข้อสำคัญคือ ในช่อง เลขบัตรประชาชนกับรหัสผ่านเนี่ยต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็อย่าให้ผิดเพี้ยน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพลาดกันตรงนี้เยอะนะครับ โอเค พอใส่ถูกต้องแล้วก็กดอะไรเข้าระบบอะไรให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำตามขั้นตอนที่เมื่อกี้ผมได้บอกเลยครับกดแท็บสีเหลืองขึ้นทะเบียนระบบจะนำท่านเข้าสู่ หน้าลงทะเบียนเกษตรกรกรอกข้อมูลส่วนบุคคลส่วนตัวให้ครบถ้วน อ่านข้อกำหนด อะไรให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยันแล้วก็กดลงทะเบียน นะครับจะเป็นตามนี้เลย ก็สำหรับหลายๆคนนะครับสอบถามเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยปฏิทินการจ่ายเงินเนี่ย จะจ่ายนาปังปี 68 ได้เงินวันไหนนะครับขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการกำหนดการจ่ายเงินที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามอธิการบดีนะครับกรมการค้าภายใน คืออธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยได้กล่าวไว้ครับ หลังจากปิดรับการขึ้นทะเบียนในวันที่ 30 เมษายน 2568 แล้ว จะมีการนำเสนอต่อคณะกรรมการคณะรัฐมนตรีครม.นั่นเองเพื่อพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินต่อไปดังนั้นเนี่ยเกษตรกรจึงควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ก็คือ อันดับแรกคือคุณในคลิปตรงนี้เนี่ยที่มาบอกกันก็คือคุณทำให้ทันก่อน ที่จะหมด 30 เมษายน 2568 จากนั้นเนี่ย เดี๋ยววันได้เงินก็จะ มีอัปเดตเพิ่มมาให้อีกทีนะครับเดี๋ยวรัฐก็จะเอาไปเข้าครม.ก่อน นะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตนะ โอเค ก็ อย่าลืมนะครับพอทุกอย่างเสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบสถานะทะเบียนเกษตรกร เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์รับเงินไร่ละ 1,000 บาทจ่ายรอบล่าสุด ด้วยนะครับโอเค นี้ก็คือการตรวจสอบสถานะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เข้าไปตรวจสอบได้ครับ โอเค นี่ก็คือที่มาฝากกับทุกท่านนะครับสำหรับ เงินในครั้งนี้นะครับ เงินนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะคุณต้องไปขึ้นทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะถึงจะ ที่จะรับเงินตรงนี้ได้ ผมว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะเลยนะครับเพราะว่า 1,000 บาทเนี่ย สูงสุด10นะครับไม่เกิน10ไร่ใช่ไหมก็คือเท่ากับ 10,000 บาท 10,000 บาทตรงนี้เนี่ยถ้าได้จริง เงินนี้ได้เป็นเงินสดด้วยครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อย่า พลาดที่จะไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยนะดังนั้นนะครับคุณจะต้อง รีบไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ทันนะครับวันที่ 30 เมษายน 2568 เพราะหากว่าคุณทำไม่ทัน 30 เมษายน 2568 เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะว่าอาจจะ ไม่มีวนกลับมาให้คุณได้เงินไร่ละพันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสที่อยากจะฝากทุกท่านเอาไว้ว่าวิธีขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็ทำแบบนี้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ก็ทำแบบนี้ นะก็ ไปทำตามได้ครับ สงสัยส่วนไหนอยากให้อัปเดตอะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม